สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไม่เป็นทางการตอนนี้เราอยู่กันในเกม Vanguard Dear Days 2 ในหมวด Vintage โดยเจอกับผมเดียนเอ็กซ์ลีออน
แล้วผมคนเดียวเฟสเวลครับผม
แล้ววันนี้ก็จะมี quest ด้วยโดยจะเป็น quest ของคุณซาโตะนารุมิให้เล่น Luquier ชนกับ CoCo แล้วก็ quest ของคุณคอสตูมต่อ deck CoCo ให้สมบูรณ์แบบให้แบบ CoCo เป็น full power นะครับ
โหน่าสนใจนะครับเนี่ย
แล้วเราก็จะเริ่มเกมกันเลยก่อนเริ่มเกมเราไปดู deck list ก่อน
มือนี่มันเดี๋ยวสอง
スタンドアップ
เปลี่ยนผิดไปไหมไม่เป็นไร
私のターン、ドロー。
แย่ละ
โอ้เถินจัว เอาแล้วนะ ฉันขอเลือกเธอ <laughs> ยังไม่ชินกับจอย ว่าง
เปลี่ยนไปเล่นคีย์บอร์ดเหมือนเดิม
ライド。
นี่เอาเปลี่ยนมาเล่นเมาส์ skill
スキル発動。
กระโดดออกมาสิ
skill ถอยออกมาเมื่อถูกไร้ทับด้วยเพลมูน
ไม่ถูก โอเค ผ่าน turn ฉันแล้ว
ターンエンド。スタンドアンドドロー。
รอ
คนใช้จอยครั้งแรก
ไร
เฮ้ย
แล้วก็ขอ battle
โดนอีก
โจมตี vanguard
ヴァンガードにアタック。
เฮ้ย
8,000 เท่านั้น
ノーガード。
โนกาโด
ドライブチェック。
ใบที่หนึ่ง ไม่มี trigger
เฮ้ยพูดยังไงเช็คได้สองครั้งอย่างนั้นแหละ
ダメージチェック。
ใบที่หนึ่ง
ヒールトリガー。
เอโต heal trigger
ฮ่า
パワープラス。
ขอเลือกให้ vanguard power plus 5,000
จบ turn
ターンエンド。
ตานายแล้ว
私のターン、ドロー。
พวกคุณเทิร์นเดอรอ ฉันงงปุ่ม
<laughs>
อ่าตอนนี้
ถอดจอยแล้วใช้คีย์บอร์ดเหมือนเดิมซะ
บางครั้งคนเรานะมันก็ต้องเรียนรู้ยังไงล่ะเขาไปตัดเอาแล้วกัน
ライド。
ไรเดอร์ ใช้เมาส์ต่อไป มา
コール。
ข้อ skill มาคงสู่ช่อง vanguard หรือ rear
โซชาร์จ
soul charge
หนึ่งใบได้อะไรสวย
เออ ไม่เห็นสวยเลยเอาไว้ โมอีกใกล้
スキル発動。
skill อีกครั้งหนึ่ง โอ้ย
สวย
ได้ยังไง battle เฮ้ย จะจบแค่นี้อย่างนั้นเหรอ
ヴァンガードにアタック。
จบที่ vanguard
อืม ไม่ป้องกัน
ノーガード。ダメージチェック。
เอาไปซะวานิลา
อ๋อไม่มี trigger
ไม่มีตลอดไป
ไม่
vanguard
ヴァンガードに
มันจะมี
trigger
アタック。
stand trigger
อื ม อ่ะไม่ป้องกัน
ノーガード。ドライブチェック。
เอาไปซาคิ
ไม่มี trigger
บ้าเลย
ダメージチェック。よし、ヒールトリガー。
โอ้ ฟื้นฟูหนึ่ง damage เพิ่มพลังให้ vanguard
มียุติธรรมเลยแห่แทบตาย
パワープラス。
ยืดทำสุดๆไปเลย
vanguard にアタック。
ต่อไป เข้าอยู่
งั้นรอบนี้ก็ไม่ป้องกันแล้วกัน
ノーガード。
แน่จริงมาอีกสักใบสิหิวแน่
อ้าวได้แล้ว draw trigger
ダメージチェック。
ไม่มี
ไม่หรอก
ターンエンド。スタンドドロー。
เทิร์น
draw
ถูกต่อ
ライド。
ไร vanguard แล้วก็วันนี้ถอยลงมา
อุ้ยเขายืน
มาเลย Silent Tom
เฮ้ยมาไวจัง
Battle
ヴァンガードにアタック。
โจมตี vanguard 10,000เท่านั้น
ไซเลนทองนี่ห้ามศูนย์ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วห้ามศูนย์
งั้น บางทีก็เอาไปก่อนแล้วกัน
<laughs> คีออค่าทั้งหมด
ถ้าได้ฉันก็ปล่อยเลย
ガード、ドライブチェック。
ได้แล้ว trigger ไม่มี
เฮ้ย นายนะไม่มีคุณสมบัติการเป็นนักทำนายหรอก
เด็กนี้เขาไม่ทำนายกันแล้ว
อย่า ยาเมน
โจมตี
ヴァンガードに
เอง
vanguard
アタック。
ฝากตัวรับใช้นายไปซะ ยืนยันตัวบี
ノーガード。ダメージチェック。
ซีเล็กตัวเอหรือเปล่า
โอ้
ไม่นะ
ターンエンド。
แต่ทำให้ฉันไม่มีทางเลือก
スタンドドロー。
จัว เอไร
ライド。
ไรโด
โอ้โหเคลียร์
ลูเคีย เขายืน10,000ข้างในโตเรา ยืนแค่9,000
ใช่แล้วอยู่แค่เก้าพราว
ไหนขอ โซตัวเองหน่อยเซ่ เออ ก็ได้
<laughs>
ก่อนอื่นเราต้องสร้างลูปนะฮะทุกคน ก่อนอื่นเราต้องสร้างลูปก่อนก็ใช้บาร์แรกไม่ใช่คำนวณงงปุ่มเหมือนเดิม ยึบ นำเกรดศูนย์เข้าโซ่
スキル発動。
โอ้ความสามารถเกรดศูนย์ ตัวเริ่มเข้า
จากนั้น
soul แล้วก็เลือกการ์ดใน soul หนึ่งใบ call ลงมา ก็จะเป็นเกรดหนึ่ง 6,000ตัวนั้น
スペリアルコール。
ใช้ skill ของลูเกีย
発動。
เมื่อมีการ์ดออกมาจาก
เมื่อมีการ์ดลงมาจากโซ่
soul
パワー プラス。
power plus 3,000
อืม
ใช้ skill ของน้อง นำ rear guard ใบ
อ่ะมุดลงมา
スキル発動。
เองเข้าสู่ soul superior call จาก soul การ์ดหนึ่งใบ ฉันขอเลือก ใบนี้
スペリアルコール。
แล้ว
skill ลูเกีย
発動。
บวกอีก3,000แล้วก็
นึกว่าจะคอตัวสาม เฮ้ยนึกว่าจะคอตัวโซชามาซะอีกว่านะ
スキル発動。
ไม่หรอกฉันจะเอานายตายกับเธอนี่แหละ
パワープラス。
บวกอีก3,000ฮ่าฮ่าเท่านี้ทุกเลนก็ตีนายเข้าแถมต้องขอนาย10,000
ข้างๆมันต้องขอ10,000ข้างๆละแหวน
vanguard にアタック。
เอานี่ไปก่อนละกัน
อ่า ข้างละหมื่นเนี่ย อืม
ขอห้าเอง
ฉันใจปั้มเอาไปเลย 10,000
ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่ามือนายเนี่ยไม่มีชิวเล็ก
ガード。
หรือถ้ามีก็ตัวเล่น แต่ว่านายจะโดนฉันเล่นยังไงล่ะตี
ไม่ป้องกัน
ノーガード。ドライブチェック。
ทวินไรเฟิร์สเอ็ก
トリガー。
ได้แล้ว
โคโคฮิว
สิ่งที่จะฮิวมาก็คืออลิส แล้วก็พลังให้ไนโตร
パワープラス。
ใบที่สอง
ドライブチェック。
ไม่มีทริกเกอร์
ไม่มี trigger
แต่เป็น perfect guard
ダメージチェック。
ใบที่หนึ่ง ไม่มี
เก็บเราใบที่สองหรือยังเนี่ย
vanguard にアタック。
เตรียมรอเลยใบที่สอง
ขอ15
เยอะเกินไปไม่ป้องกัน
ノーガード。
โอเรวาซุโกย
ダメージチェック。
ไม่ใช่คานาลี
โอ้ไม่มี
ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ
ターンエンド。私のターン。ドロー。
Draw
ライ
ไรเป็นสกาเลวิสโคโค่
スキル発動。
เฮ้ยโซนายเยอะไปหรือเปล่า
สกิลการเกตศูนย์ทำงาน คอมลงมา ตรงนี้
エリオルコール。
สกิลโซบัสสองใบ
スキル発動。
เมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard จัวหนึ่ง แล้วก็ความสามารถ
บ้า
vanguard ทำงานคว่ำสองใบถ้าเราไม่มีการ์ดใน
スキル発動。
soul เมื่อเข้าสู่ช่อง vanguard จั่วสองใบ จั่ว จั่วอีกหนึ่ง มวยไก่ <laughs>
เกิดเต็มมือแล้วสิ
コール。
ขอสกิล
スキル発動。
สอง top ไปบนสุดหนึ่งใบ เอาไว้บนหรือล่างก็ได้ ขอดูมือก่อนนะแป๊บหนึ่ง
เชิญเลย
โอเค เอาไว้ข้างล่าง
<laughs>
ขอ battle
ปีแรง
เอาละโจมตี vanguard
vanguard にアタック。
สกิลเมื่อโจมตีถ้าเราไม่มีการ์ดใน soul เลยพลังเพิ่มขึ้น 3,000ขอ10,000
スキル発動。パワープラス。
17,000เลยอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว17,000
ไม่ป้องกัน
ノーガード。
ก็จะได้ trigger ไงล่ะแบบ
ダメージチェック。
ไม่ได้
300%
อ่าฮ่า
ชี้
boost โจมตี vanguard 18,000เท่านั้น
vanguard にアタック。
ไม่เชื่อแล้ว แปลจริงว่ะ
ถ้าได้ trigger ก็23,000 trigger สองใบก็เป็น28,000
ノーガード。ドライブチェック。
คิ
ไม่ได้แล้ว
ไม่มี
ドライブチェック。
ใบที่สอง
よし、ドロートリガー。
โอเค ก็ได้แหละ
เยอะ
จัวหนึ่งเพิ่มเวลาให้กับ
パワープラス。
rear guard
ダメージチェック。ゲット。
เอเช็ค
ドロー。
ได้แล้ว
อืม
draw trigger
パワープラス。
ส่งพลังให้ vanguard จั่วการ์ดหนึ่งใบ
สายทอมโจมตี vanguard
vanguard にアタック。
เมื่อโจมตีห้ามเอาเกรดศูนย์ในมือมาป้องกัน
สี่แสดงว่าฉันเอาเกียร์ศูนย์ intercept ได้สินะ
<laughs> ใช่แล้ว
ศูนย์บ้านไหนก็ intercept ได้กัน
ห้ามขอ โดนแจก intercept อะ ขอ10,000 เท่านั้น
จับ
intercept ก็ได้ แต่ต้องใช้สองใบ
ได้สิเอาไป
เฮ้ย
インターセプト。
จบ turn
ยังไม่ต้องใช้ limit หรอก
ターンエンド。私のターン。
เอา turn จัว
ドロー。
ไม่ไร ระดับชั้นน่ะไม่จำเป็นหรอกแค่นั้นก็พอแล้วนะ พออะไรนะเหรอ
コール。
คอ
เฮ้ย
スキル発動。
เอาโซซะ
เอาตัวเองเข้า soul ที่เป็นอีกใบหนึ่ง ขออีกหนึ่งใบจะพออะไร
ไนโตร ลูเคีย skill
スキル発動。
เมื่อมีการ์ดเข้าสู่ช่วง rear guard จาก soul ตัวเองบวกอีก 3,000
パワー。
พลังเยอะชะมัด
เฮ้ย
スキル発動。
นายตกใจไวไป skill ไนโตร soul charge
โอ้ ก็ยังดีที่ไม่ใช่อลิส
เสียดายแต่ว่า ก็
ไอ้ใบเนี่ยกันแน่ๆข้างนั้นนะ
<laughs> นายนี่มันเลือกปฏิบัติซะจริง
มันจำเป็น
สีการเป็นนี้มี skill คือโอเค battle
เฮ้ยแค่นี้เอง
แค่นี้ก็พอแล้วนะ
vanguard にアタックを。
โจมตี
อืม ป้องกันสองใบเข้า
ガード。
โหงั้นตายซะ
ドライブチェック。
ใบที่หนึ่ง
ไม่มีไปตายวะ
ドライブチェック。
ใบที่สอง
<laughs> อาฮ่าบอด
เฮ้ยฉันคิดอยู่แล้วว่าฉันจะไม่ได้ stand ที่เลย van ตีก่อนงั้นน่ะ
เอ๊ะ
คิดไปแล้ว
vanguard にアタック。
ใบนี้ด้วย ขอมือเธอหน่อย
ขอมืออย่างนั้นเหรอเอาไปเลย ป้องกัน
ที เฉลเกียรติ draw trigger จริง
มันกำลังดูดควันและดูดควันไล่จากในหัว
วีหัวไหน
リアガードに
สายเลนท็อป
อืม
アタック。
เฮ้ย
ขอมือเธอหน่อย
intercept เลย
<laughs>
インターセプト。
นี่นายเห็นบวก3,000สำคัญกว่าศูนย์ห้ามอย่างนั้นเหรอ
<laughs> อย่างน้อยก็
เฮ้ย
ห้ามศูนย์กันแล้วกัน
ターンエンド。
ฉันไม่มีศูนย์ให้นายนะฉันมีแต่เซฟ
スタンドドロー。
draw เฮ้ยเกือบกดไลค์แล้วไม่ไลค์ไม่ไลค์ไม่ไลค์ ขอ
コール。
เฮ้ย
แล้วก็เอาไปยังไปอีก
コール。
skill มาลงมา
スキル発動。
ดูการ์ดเป็นสุดใน deck ของเราหนึ่งใบไว้บนหรือล่างก็ได้เอาไว้ข้างบน
เฮ้ยขี้โม้อีกแล้ว
<laughs> skill การ์ดเจ็ดสามที่อยู่ช่อง rear ตอนนี้ถ้าไม่มีการ์ดใน soul พลังเพิ่มขึ้น1,000แล้วก็ battle
เพิ่มมา1,000เดียวเองทำอะไรไม่ได้หรอก
โจมตี vanguard
พี่ติดเข้าเหรอ
เออไม่รู้สิ
เฮ้ยฉันชอบนายจริงๆเลย
perfect guard ไหมล่ะ
ฉันขอไม่ป้องกันและกันนะ
โอ้โหคีย์สองใบ
ドライブチェック。
ใบที่หนึ่ง
クリティカルトリガー。
ถ้าไหนได้ขี้สอง
critical trigger คีแวมพลังข้าง
ขี้โกง
クリティカルプラス。パワープラス。
ออกมาออกมาใบที่สองใบที่สองใบที่สอง
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
เออ
อย่าได้พวกขี้โม้เนี่ย
クリティカルプラス。
คีแวมพลังให้ไซเลนทอม
パワープラス。
คิดจริงๆเหรอฉันจะไม่ได้ heal trigger นะฮะ
อ่ะถ้าออกก็คงเป็นใบแรกใบนี้แหละ
ダメージチェック。
เว้ย
โอ้โห
ダメージチェック。
ตั้งสามใบ
อืมใบสุดท้าย
ダメージチェック。
อิเซกิคือไซลิน
<laughs> วัชชาเป็นการเดลที่ยัง
私の勝ちね。
ขี้โม้เหมือนเดิมเลย
やった。
แกขี้โม้
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันวันหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย